So what you did?
อากาศสวัสดีเราต้อนรับสู่ Ball2930tv กันด้วยนะครับ นี้เนี่ยจะมาเล่น หกสิบ วินาทีกันนะครับ ก็นี่อาจจะอยู่ในโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดไปยังตอนเริ่มเกมเลยนะครับ โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เริ่ม รอ หยิบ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 อาหารหยิบอาหารจะเป็น เอ้ยหลบหลบสิวะ เล่นลำบากเอ้ยคุณพ่อเอ้ยหยิบ เร็วดิ ทิมิทิมิเด็กเหี้ยทิมิเอามาเข้ามาเหี้ยเด็กเหี้ยทิมิเออ โนโลเลสกูไม่ต้องการมึง โอ้ยเราไปดิ อี เอ้ย ขวาน ปืนกระเป๋า ปืน ชิบหายแล้ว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 โอ้ยหลบไปสิ น้ำน้ำน้ำ เราไม่ต้องการแล้วกูเอามาแล้ว บายบายนะโนโลเลส ไม่ได้เอาวิทยุมาด้วยอ่ะ วันที่หนึ่ง เออเอามา มากัน มีเกือบหมดนะแต่ว่าเรา ทำอะไรได้ตอนนี้เราคิดตอนนี้เราเริ่มคิดว่า อ่า keep it way to server ซุป ก็ตอนนี้เรามีซุปเหลือน้อยแล้วก็ ในเวลาตอนที่ประตูเปิดฉันนะเออเราได้เห็นมีสต็อก มีอย่างหนึ่งที่ เราไม่ได้พูดมันมีอ่าเดี๋ยวผมจะข้ามไปเลย เอ้ยดูสิเราเอ่อเรามี เรามีสิ่งอย่างหนึ่งที่อยู่บนข้างบนแล้วก็ตอนนี้ เรามี holiday lacking อ่ามีสมุดลูกเสือ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเวลามาก Everything we have we get started ตอนนี้เรามีสิ่งอย่างหนึ่งที่เริ่มแล้วแต่ เรามีความหวังไม่มากนัก เดี๋ยวขอตรงตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้เลิกตอนตอนนี้เล่นเกมกันตอนเอ่อเขาพูดว่า ได้เวลาเริ่มกันแล้ว This is อ่า วันที่สอง เราได้เล่นสปายแล้วก็ อ่ามาสนุกมากเลยตอนนี้อ่า ในเวลาสามนาทีตอนนั้น อ่าโอเค ทิมมี่ดูโอเคแล้วก็ตอนนี้เขาไม่มีอะไรเลยวันนี้ ปิน เออโอเคแล้วก็เทส ให้ อ่าเอาน้ำซุป ซุป น้ำ อืม อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว fuck yeah มันมี spider เอานี้ไป ไม่ไม่ไม่ได้หยิบยาฆ่าแมลงมาด้วย อ่า บวกหนึ่ง โอเค อ่า ทิมมี่ กูให้มึง อันนี้เอาน้ำอันนี้มึงก็เอาน้ำ เอาเอาน้ำสิ อืม เทส มึงไป มึงเอากระเป๋า ไม่มีอะไรเลยอ่ะมึงเอากระเป๋าไป ไม่มีอะไรมากตอนนี้ทิมมี่ อ่าบลาบลาบลา อันนี้ผมจะไม่อ่านนะครับเพราะว่า ขี้เกียจแล้วก็ผมจะไม่แปลไทยด้วย ให้ ทิมมี่แดกแล้วกัน เอ้าเอ้าลืมกดอีกโอ้โหลืมกดนะ หึ ใครขอวะ เอ้าปะโถ โอ้ ใครเข้ามาอีก โอ้เท็ด ซุปอื้อซ่าเลยกับน้ำเพิ่มมา ดีมากเลย เอ่อให้ทิมมี่ กินซุปเทสมึงแดกซุปกับน้ำด้วย ไปดีกว่า แง่ โอเค เอ้าทิมมี่มึงไปไหนอ่ะ เอ้าทิมมี่หนี เอ้าอีทิมมี่มึงหนีทำมะเขือทำไมวะ โอ้ยทิมมี่เด็ก เทนายอยู่คนเดียวแล้วอ่ะ อืม ถ้ามันเป็นคนโจนะเยี่ยวกูจะโม ทิมมี่ อ้าว what the fuck น้ำเยอะ เอาเทนมึงกินแค่ซุปอย่างเดียว โอ้ยทิมมี่เลยเอาจะ อืม เฮ้ย เอ้ย เด็ด หุ้ยกระสุนกระสุนวิไฟโอ้วัตโอ้สุดเทส อ่ะไม่เป็นไร อ่ะไป เราไม่ยังออกไปนะเพราะว่าตอนนี้ โนเรสกับ เทส เฮ้ย ไม่เป็นไปไม่ได้เทสเทสเฮียเทส ไม่ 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 เทส เทส เหมียวเฮียเหมียว ไหนแมว โอเคบุน้ำกับซุปบุน้ำ หยาบอี ยากจัง โอ้ อืม อู กูให้แค่น้ำกับอาหารน่ะ วันที่สิบหก โอ้ชิต มึงกลายเป็นซอมบี้แล้วนะ อืม อ่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไป เมรี่เจน The End อ้าว มา เล่นใหม่ ไม่มีทาง เล่นใหม่ มา ครั้งนี้มา เจอกู รอรอ สุเคต ไม่ได้ อืม ต้องหยิบ ทิมมี่ เมีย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  เมียมึงไหมนี่ อุ๊ยบ้านนี้เกะกะ เร็ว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  โอ้โหไม่ได้หยิบขวานนะ มือเถอะ มา โทษทีนะอีอ้วน ไม่ได้หยิบน้ำมาด้วยแล้วดิ ชิบหายแล้วไม่ไม่ไม่ได้หยิบน้ำมา ฮู้ อืม โทษทีนะ โอเค ทิมี่ถ้ามึงหนีไปอีกทีนะกูจะโมโห ตอนนี้เราไม่มีอะไร หนึ่งคน อุ้ย นะ อุ้ย อ้าว fuck เออ โอ้แมลงไก่พัน กูให้เทสไป อ่า เออมึงเอาหน้ากาก แผนที่ แล้วก็ มึงเอาแค่หน้ากากแล้วก็แผนที่ไปก็พอละเทส ไป สู้ๆ อืม โอเค กูต้อง กูต้องไปหาโนโนเลสละ อย่าตาย อย่า อย่า มึง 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 มึงอย่าตาย ไอ้เหี้ยทิมมี่ นี่ทำคุยอะไร โอ้ This shit. อืม อืม ไม่น่าเลยกู โยเดส ตาย ตายแน่นอน ใคร ทั้งคู่ กูให้แค่แบบ หนา เชื่อกู ตอนนี้คือเราไม่มี อะไรเลยอะ เราให้แค่แบบกิน โอ้ย อืม ไป แมรี่เจน เดี๋ยว หรือว่านอนนอนดี โอเค ตอนนี้เราได้กินแค่แบบ นี่เราทำได้แค่แบบให้อาหาร อุ้ย ชิด ซิก ถ้าเรามีขวานปืนก็ดีนะ อู้ อุ้ย อุ้ย อ้าวตัก เออ เออ ดีมาก แต่ก็ไม่มียา อันนี้เรายังไม่พร้อมกับการออกไปข้างนอก อาหารเราจะหมดไม่ได้ มันเป็นเสียง มีใครหิว อืม thirsty โอเค กินแบบประหยัดนะ ขอร้อง ยังไม่มีใครหิว เบอร์ <laughs> งั้นก็เราจะต้องจบภายในวันนี้แล้ว จบ ว่าแล้ว <laughs> งั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ งั้นก็เอาไว้พรุ่งนี้นะครับที่เราเจอกันใหม่ งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย